วาววับราวกับสายตาของสัตว์ป่าที่หิวโหย ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ป้าทุม เรื่องราวเริ่มน่ากลัวขึ้นเมื่อชาวบ้านสังเกตว่า ในช่วงนั้นสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละตัว เริ่มจากไก่หมาแมว และแม้แต่ควายในทุ่งนาที่ถูกทิ้งไว้ตอนกลางคืน ก็ค่อยๆหายไปอย่างไร้ร่องรอย บางครั้งชาวบ้านก็พบร่องรอยที่แปลกประหลาด อย่างเช่นซากสัตว์ที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่สยดสยอง เครื่องในถูกกินจนหมด เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ราวกับว่ามีการกัดกินทุกอย่างอย่างกระหายเลือด ในคืนหนึ่งในช่วงที่เดือนดับ ชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงขุดดิน เสียงนั้นดังออกมาจากทางทิศที่กระท่อมของป้าทุมปลูกอยู่ พวกเขาก็อดสงสัยไม่ได้จึงตัดสินใจแอบวาว